โดราเอม่อน ตอนกระต่ายประหลาดที่ภูเขาหลังโรงเรียน
แถวนี้น่าจะได้นะ ยังไงก็ปลอดภัยกว่าในห้องเราแน่แน่ เอาละเท่านี้ก็เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ดินสอพังเละเทะหมดเลย เฮ้ย
อ๋อเอ๊ะ โนบิตะ
รู้ว่าวันนี้ฝนจะตกยังลืมร่มอีกอะไรกันเนี่ย
<laughs>
รีบไปเปลี่ยนชุดซะไป
ครับ เลือดช่วย
<laughs> เป็นแค่โนบิตะแท้ๆ
ใช่ยังจะเป็นหวัดได้อีก <laughs> ตลก
อ่า เฮ้ย
เอาละวันนี้กินเยอะๆเลยนะ ดอกโคลเวอร์ขาวดอกทานตะวัน Morning Glory อย่างน้อยต้องมีที่แกชอบสักอย่างหนึ่งละนะ เออ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ช่วย โอ้ยขี้กลัวจริงๆเลยนะเออ เออ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะเฮ้ย แย่แล้วสิ เฮ้ย โอ้ยนี่แกไปให้พ้นเลยนะไปนี่นะ นี่ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยก็ยังชั่ว นี่แกเมื่อกี้เกือบถูกกินไปแล้วรู้ไหมล่ะ
อะไรกันเนี่ยทำไมเสื้อผ้าถึงเยินแบบนั้นล่ะ
<laughs> คือผมหกล้มนะครับ กลับมาแล้ว
อืมเออ ฉันว่าหมู่เนี่ยโนบิตะดูแปลกๆนะมีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เอายังไงดีนะ จะบอกดีไหมนะ
อ้าวเอาไงฮะ
ว่าแต่ของดีสุดน่ารักที่ว่าคืออะไรเหรอ
เขาก็ไม่ยอมบอกฉันเหมือนกันล่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะ
ฮะที่นี่น่ะเหรอ
อ้าว นั่นมันร่มของโนบิตะนี่นา หืม
ที่ใต้ร่มมีโพรงอยู่เห็นไหมทีนี้คอยดูดีๆนะ
ว้าวน่ารักจัง
เนอะน่ารักใช่ไหมล่ะตาแป๋วเลย
ฉันน่ะเพิ่งเคยเห็นกระต่ายป่าเป็นครั้งแรกเลย
หรือว่ากระต่ายที่ใครเขาเลี้ยงเอาไว้หลุดออกมาเนี่ย
เนาะ ขนตรงพุงมันหายไปหมดเลย
เพราะเหยี่ยวตัวนั้นแน่เลย
เอ๊ะ
เมื่อวานฉันต้องถอดเสื้อออกมาโบกไล่มันเลยล่ะ
อ๋อที่เสื้อนายยับเยินแบบนั้นก็เพราะเหตุนี้นี่เองเหรอ
ค่ะ
อ๋อดูนั่นสิ
โหเจ้านั่นเป็นแม่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ยพวกลูกๆน่ารักจังเลยเนอะ
ถ้างั้นก็เข้าใจแล้วล่ะ มันเอาขนตรงพุงไปใช้ทำรังให้ลูกยังไงเล่า
โอ้ยอย่างนั้นเองเหรอ
เป็นนิสัยของกระต่ายละ
อ๋อนั่น
เอ้า เอ้ย ใครยังชั่วแล้วอย่ามุดเข้าไปอีกละทีเนี้ย ว่าแต่พอเห็นแบบนี้แล้ว
โอ้โหย ดูสิ โอ้โหยขยะเยอะแบบนี้มันอันตรายมากเลยน่าสงสารด้วย
อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งจังเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องนี่ แม่เหล็กดูดขยะ นี่ก็คือแม่เหล็กสำหรับใช้ดูดขยะไม่ใช่ดูดเหล็กนะเอา นี่ นี่
โอ้ เฮ้ย
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย <laughs> ดีใจกันใหญ่เลย
ดีแล้วเนอะ
แต่ไม่นึกเลยว่าที่ภูเขาหลังโรงเรียนจะมีกระต่าย
ไว้คราวหน้าเราไปดูแบบเงียบๆกันเนาะ
ฮะ
ไงโนบิตะ
จะไปดูอะไรกันเหรอ
คือ ที่ภูเขาหลังโรงเรียนมีกระต่ายแม่ลูกอยู่น่ะน่ารักมากเลย
เดี๋ยวหยุด
อย่าพูดสิโนบิตะ
นี่ ดีละงั้นเราไปล่ากระต่ายกันเถอะ
เฮ้ย ไม่ได้นะไม่สงสารมันหรือไงอะ
ขอร้องนะจ้าอย่าไปแกล้งมันเลยนะ
อย่าทำเชียวนะ
อะไรกันเล่าไม่ใช่กระต่ายของตัวเองท่านหน่อยแท้
แล้วก็ไม่ได้แกล้งด้วยอ่ะ
ฉันจะเอามาเลี้ยงในสวนสวยๆที่บ้านต่างหากเล่าด้วยอาหารสุดหรูแสนอร่อยด้วย
ไป
น่าสงสารจัง
อย่าห่วงเลยนะกระต่ายต้องวิ่งไวอยู่แล้วพวกนั้นนะคงจับมันไม่ได้ง่ายๆหรอก
ยังไงก็เป็นห่วงอะ หาวิธีไล่พวกใจแอนไปกันเถอะ
ถึงวันนี้จะไล่ไปได้นะวันอื่นมันก็มาตามจับอยู่ดีนะ
แต่ว่าฉันทนอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ต่อไปแล้ว
จริงสิแค่กระต่ายปกป้องตัวเองได้มันก็หมดเรื่องแล้วนะ ปืนวิวัฒนาการเฉพาะส่วน มันจะทำให้ร่างกายของสัตว์วิวัฒนาการได้เด้
วิวัฒนาการ
ก็คือร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปไง นี่ กระสุนก็มีหลายแบบด้วยนะ มาทดสอบกันดูเลยนะ ดีละกระสุนช้างนี่ละ
อุ๊ยยอดเลยวิวัฒนาการคือแบบนี้นี่เองอะ
เท่านี้มันก็ปกป้องตัวเองได้แล้วล่ะ
ไปภูเขาหลังโรงเรียนกัน
มันไปทางนู้นแล้วอ๋อ
โอเช่
ดีละประกบสองทางเลย
ไว้ใจได้เลย
แย่แล้วสิ
ดีละแบบนี้ก็ต้องใช้กระสุนลิง
โดราเอมอนเร็วๆหน่อยได้ไหม
เอาละเอาละนี่นะ ชุบ ฮะ โอ้โหฮะฮะฮะ เฮ้ย
ไล่ตามทันแล้วแท้ๆยังทำหลุดมืออีกเหรออ๋อ
ก็มันหนีขึ้นต้นไม้ไปแล้วอะ อ้าวเอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเห็นจริงๆนะเอ็น
อย่ามาโกหกหน้าเดียด
ฮะ อ้าย
กระสุนน่าจะหมดฤทธิ์ภายใน10 นาทีรีบลงไปดีกว่านะ
อ้าวเจอแล้วดีละคราวนี้ละแกเสร็จฉัน
คราวนี้ฉันทำบ้างนะ
ใหญ่ เฮ้ย เฮ้ย
อะไรกันเนี่ยใจแอนก็ทำหลุดมือเหมือนกันเหรอ
ทำอย่างนี้ได้ลูกไฟก็มาเล่นบินหนีขึ้นฟ้าไปดิ
เอ๋
เดี๋ยวจะข้องใจอะไรไหมเอ๋เหรอ
เชื่อก็ได้เชื่อแล้วครับ
ไม่จริงทำตามแบบนั้นแปลว่าแกข้องใจฉันอ่ะนี่อ่ะ
เอ้ย
นี่
แบบนี้น่ะคงจะไม่เป็นไรแล้วเนอะ
วางใจได้แล้ว
ถ้างั้นกลับกันเถอะ
สำเร็จได้แล้วได้แล้วจับได้แล้ว
เจอ
สมก็เป็นใจแอนเลย
ฉันไม่ยอมหรอกนะ
ฮะ
ว้ายไงเป็นอย่างนี้ไม่ได้
ไงเป็นแบบนี้ ช่วยกันหน่อยนะมุกโกะ เผลอแป๊บเดียวก็เจอแล้วล่ะเอาไปเลย ฮะเอามาทำไม
เอ้ยใจเอ็นมันหนีไปทางนู้นแล้วล่ะ
ฮะ ไปเลย ห้าวน่าดูนี่
กระต่ายลำบากแล้วโดราเอมอนอย่ามัวแต่มองสิยิงเลย
เออนะไม่ต้องห่วงหรอกนะรอดูไปเถอะนะ ต่อให้ไม่ได้วิวัฒนาการนะกระต่ายก็วิ่งได้เร็วอยู่แล้วนะ
ต่อทำอะไรของแกเนี่ยมุกกุชนต่อทำไม
กระต่ายของจริงบินบนฟ้าไม่ได้แล้วก็ปีนต้นไม้ไม่ได้สักหน่อยนึงอะ
ว่าไงนะ
เอ๊ะอ้าวแล้วทำไมนายมาพาฉันล่ะฉันไม่ได้ทำให้มันหนีนะ
ยี เนี่ย
อ้าย เอ้ยเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ดูตรงนี้ดินี่มันรังกระต่ายนี่
ว่าไงนะ
อุ้ยข้างในมีกระต่ายอยู่เพียบเลย
เฮ้ยทำได้ดีมากเลยซึเนโอะ
ยอมไม่ได้แล้ว
ให้ฉันจัดการเอง เจออันนี้หน่อยเป็นไง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อะไรอะไรอุ้ย
ฮะ ว้าย ว้าย ช่วยด้วยว้ายแม่จ๋า
ฮ่า
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
เป็นไงวิ่งแนบเลย
แต่ว่าฉันเห็นจริงๆนะเพิ่งจะเคยเห็นกระต่ายที่สุดยอดขนาดนั้นเลยอะ
มือมันเป็นลิงขาเป็นม้าแถมมีปีกบินบนฟ้าอีกต่างหากนะ
ใช่แล้วก็มีหน้าเป็นสิงโตขนาดใหญ่ยักษ์ด้วย
หมูชัดๆ
เอาอีกแล้วเนาะ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละนะ
เพราะงั้นพวกกระต่ายน่ะน่าจะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่เขายังชั่วหน่อย